สวัสดีค่ะพบกับชาววิว Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นสไลม์กันนะ เป็นสไลม์สูตรใหม่ที่คิดสูตรเองนะ เป็นสีขาว มันมีสูตรมาให้อยู่แล้วแหละ มีพี่คนหนึ่งเขาบอกใน YouTube แต่นี้เราไปพัฒนามาอีกนิดนึง มันก็จะดีกว่าพี่เขาแหละนะ เดี๋ยวมันจะติดมือ ไม่ติดแหละ ตอนแรกถ้าใครจับตอนแรกมันก็จะติดนะคะ ยืดได้มากเลย ยืดได้เยอะมาก แต่กล้องเรามันแบบไม่เห็นอะทำไงดี อ่ะ มีอย่างนี้เลย จะได้เห็นว่ายืดแค่ไหน โอ้โห กล้องยังมองไม่เห็น โอ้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 มันมองไม่เห็นอะ อุ้ย ตายแล้ว แล้วก็จะ เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูนะ เราไม่เอาออกมาหมดนะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะ นี่มันก็จะยืดนะคะ แล้วก็จะบาง อันนี้ก็ใสเหมือนกันนะ บางแล้วก็ใส คืออันนี้เราไม่ได้ใส่สีอะไรเลย หอมสบู่มากนะคะ ใครอยากได้สูตรก็คอมเมนต์กันหน่อยนะ อุ้ย ผมบางขอโทษขอโทษนะ ผมบางขอโทษ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย